นิทานเรื่อง สุนัขจิ้งจอกกับเงาของตนเอง กาลครั้งหนึ่ง มี สุนัขจิ้งจอกหนุ่ม ตัวหนึ่งชื่อว่ามีคุณ วันหนึ่งเขาเดินเล่นริมสระน้ำใส แล้วบังเอิญเห็นเงาของตนเองในน้ำ สุนัขจิ้งจอกคิดว่า โอ้โห นั่นใครกัน ดูเหมือนเรามากเลย แต่ขนสวยกว่าด้วยซ้ำ เขาไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วสิ่งที่เห็นก็คือ เงาของตัวเอง เพราะความหลงตัวเองมีคุณเลยตะโกนใส่น้ำ และพยายามจะกระโจนเข้าใส่เงานั้น แต่ผลคือ ตุ้ม เขาตกน้ำ เปียกปอนไปทั้งตัว สัตว์ในป่าพากันหัวเราะ แต่ก็สอนเขาว่า อย่าหลงไปกับสิ่งที่ตาเห็น ถ้ายังไม่เข้าใจความจริง ข้อคิดจากนิทาน คนที่หลงตนเองมากเกินไป มักจะทำให้ตนเองลำบาก